sẵn luôn Cho lông sần ơi bật tôi có chua nữa luôn đó là chút <laughs> <tụng kê. cười> สันหลซ้สามลูกดีรู้เด็กเท้ารู้ตัวรู้เด็กเท่ารูปันมเนื้อตัวรู้เท่ารู้หัวเซลู 对，这都得还是对。 ទ <ss> ្យោះទ្យោះទ្យោះលោ់់ម្នៅម្រូវតាធ្នៅនៅមានជំ្ម្នៅម្នៅនៅម្នៅម្នាសាប់ហើ

เออจัดตาเออน่ปน้ำมันลงสังคีตวะเออไปอที่โต๊ะยาวเอล้นจัด่ยวเ้อจัด่ยวอยู่น้ำมันเออจอออจัวเออไปติวต่อกาจะเปอตัวเลยอไตัวเลยตัวจีจอะไจ่อไปตัวไปเป็นะไจ่ออ่ะตั

狗崽子，来住。Naked,